ยังโอเค พยายามจะขึ้นบ้านครับ Dark จังหวะนี้ อุ้ย เหมือนจะโดน ling ตัวเองนะเมื่อกี้ แต่ก็ขึ้นมาแล้ว set Widow Mine ทำอืยังหลบทันเหนือ TY ก็เอาจัดเหมือนกันนะทำไปเล่นไปครับ เห็นแบบนี้ แล้วก็ Widow Mine set มา โอ้ ได้แค่ ling เท่านั้นครับหนึ่ง ling ด้วยนะ แล้ว Ravager ครับ เจอ Cyclone Kite ฮะ หยาบเลย โอ้ยังกันได้ ตลอดไหมเออ ประเด็นคือตลอดไหม เพราะมันจะเป็นอย่างนี้เรื่อยๆครับ เพราะว่าทางฝั่ง Dark อะ set สาม hatchery เรียบร้อยครับ พร้อม overrun ใส่รัวๆ เออ คือ ถ้าตามหลักคือไม่น่าฟาร์มแล้วนะเรียบร้อย คือมันจะโถม โถม โถม เอาดิกันไปดิ กันไปดิ กันไปดิ สุดท้าย Dark เก็บเกมแรกมาครับสำหรับเพื่อนๆที่ดูย้อนหลังยังงงนะ เออ สตาร์ทนาทีที่หกเลย ขออภัยด้วย ขออภัยด้วย ผิดพลาดทางเทคนิค เดี๋ยว recap recap ต้นเกมก็ไม่มีอะไรครับต้นเกมฮะทางฝั่ง TY เขา proxy two rax two rax เสร็จเข้าไปไม่ได้ Dark มาเจอด้วยหก ling อ่าพอหก ling เสร็จ Dark ก็วิ่งสวนเลย วิ่งวิ่งไล่ไปซื้อเวลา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 เสร็จ TY ก็คือ proxy proxy cheese bunker แตกนะครับอ่า real cheese bunker สุดท้ายเป็น Dark ครับโถมไป roach รอบแรกก็ทำให้ทางฝั่ง TY ค่อนข้างเจ็บเลยฮะ และตั้งแต่วินาทีนั้นคือ supply มันก็ตามมาตลอดแล้วก็โดน snowball ขึ้นบ้าน ปิดเกมแรกไป มา เกมที่ สองครับ
D K Z Gaming, Dark.
มิคาสะฮะอ่านี่เล่นตามแชทซะหน่อย ฟินไหมฟินไหม จากทีมคอเย็น
Kwangdong Freecs, T Y.
เจอกับ แทนนี่ คอเย็นเหมือนกัน เออ ว่าไปก็ได้อยู่นะ ทั้งคู่เลยนะ มาเอาดีทางด้านนี้กันแล้ว เฮ้ยแต่แต่แต่คุณแทนนี่เขาคุณแทนนี่เขา sub ช่องเราอยู่นะ เขาอาจจะหลบเล่น StarCraft อยู่ แก๊งเขายังไม่เล่นไงเขาแบบมามาเสพเงียบๆอยู่คนเดียว รอรอ แต่แก๊งแก๊งแก๊งเพื่อนเขาเล่น Age of Empires แต่ไม่แน่ พอพอเล่น RTS ถ้าคุณเริ่มที่หนึ่ง RTS เมื่อไหร่มันจะแตกหน่อแน่นอน ตอนนี้ฉายครับฉายท่านผู้ชมทางบ้าน เอ้ย เดี๋ยวทางสตู โอเค ในเกมแรกครับ TY เปิดด้วย Proxy two Rax นะแหมมาแบบ Real Real Cheese Bunker กะว่าจะโชว์ชีตบังเกอร์ซะหน่อย เจอลัดหก ling แตก ทำไมถึงแตกครับ เพราะว่ามันเกิดขึ้นมาจะมีแค่เขาเอามาสอง เอส ซี วี ก็คือ rack ละหนึ่งตัว พอ rack ละหนึ่งตัวเสร็จ พอเขาสร้าง rack เสร็จ เขาก็จะต้องเอาสอง เอส ซี วี เนี่ยทำยังไงก็ได้ให้มันได้หนึ่งบังเกอร์ แต่ประเด็นคือมันมีหก ling แล้วพอเข้าไปจะเจอ queen ครับ คืออุปสรรคมันเยอะ ก็กลายเป็นว่าต้องฆ่า ling ให้หมด ก่อนที่จะเข้าไปชีตก็หนึ่งเสีย timing แล้ว แล้วกลายเป็น ling อ่ะพาทัวร์เลยเออพาเดินจงกรมใน map เลย ก็กลายเป็นว่าแตกสลายเล่นไม่ได้ พอเล่นไม่ได้เสร็จกลับมา reset ก็คือต้องเอาสองบังเกอร์บินเอื่อยๆกลับมาแล้วก็ set fight แต่ Dark ครับ มาอย่างเร็วครับด้วย Roach ชุดแรก พอ Roach ชุดแรกม็อบเสร็จปุ๊บทำให้ทางฝั่ง TY ไม่สามารถ expand ได้ตาม timing ที่ควรจะเป็น พอ expand ไม่ได้เสียพื้นที่หน้าบ้านตัวเองไป โดนกดดันให้อยู่บน ramp เล็ก ก็คือ ramp ramp หลักอะฮะ เออ แล้วก็ลงมาไม่ได้ แล้ว Dark ก็กระทุ้งกระทุ้งกระทุ้งเข้าไป รอบแรกจัดไปรู้สึก สิบเอ็ด worker แล้วก็เก็บ army ไปเรียบได้ว่าจะแบบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของ army TY ในช่วงต้นเกม นั่นแหละครับ ก็ทำให้มัน snowball ยาวๆเลย แล้วก็จบเกมไปอย่างไวตามสไตล์ Dark อ่า Dark ไม่ต้องนับสิบอ่าปกติ Zerg ก็จะเก้าถึงสิบสองอ่ะ Dark บอกขอไม่ถึงสิบเท่าที่ผมดูคือ Dark จะมีประมาณหกเออหกหรือเจ็ดมันเลยทำให้ลุ้นกับ Terran ได้อยู่เพราะ Terran ก็เจ็ดเจ็ดชัดๆเนี่ยเออเลขเจ็ดชัดๆ แต่ Dark สามนาทีเอาแล้วเหรอ มาแล้วครับหนึ่ง ling กับสาม Roach ตรงนี้ครับ ม็อบ Ravager ด้วย ตรงนี้ โอ้โห อันนี้เซอร์ไพรส์นะ บังเกอร์ high ground เว้ย แต่ก็โดน Ravager ดังได้อยู่ดี Dark เห็นแล้ว แต่เลือกที่จะมาโฟกัสตรงนี้ก่อนครับ โฟกัสไปที่ supply ครับ เพราะว่า เอ้าโอ้โหแล้ว Marine ไขหลบไม่ทันเต็มข้อเลยดังเข้าไปครับ Marine แตกหมดเลยครับ TY พลาดครับช็อตนี้ แล้วก็เสีย supply ไปกลายเป็นว่าเหลือสอง Marine ในบังเกอร์เท่านั้น แล้วอีกหนึ่ง supply กำลังจะระเบิดครับ เรียบร้อย แตกสองฮะ แตกสอง supply ไปแล้ว เราพยายามจะกดดัน Overlord ตรงนี้โอเคได้ Overlord ไป กลายเป็นว่า Dark เสียมุมมองในพื้นที่ high ground ไปครับ เพราะฉะนั้นก็น่าจะต้องกลับก่อนนะ ไม่งั้นเป็นการสู้แบบปิดตา หรืออาจจะต้องดึงมาเล่นไกล ramp มากขึ้น โอเค Dark ก็พยายามดึงมาเล่นไกล ramp มากขึ้นนะครับ เพราะว่าเสีย Overlord ไป แล้วก็เปิด hatch สามในขณะที่กระทุ้งหน้าบ้าน แล้วตอนนี้ก็ Zerg camp หน้าบ้านเธอ ใครมันจะไปเชื่อ เอาครับ ค่อนข้างเล่น เล่น จะใช้คำว่าเล่นดุเดือด aggressive มากๆนะ แต่ก็จ่ายไปเยอะครับ แล้วก็ต้องน่าจะต้องกลับมาพักหายใจหายคอก่อน เฮ้ย เฮ้ย วัด damage กัน โอ้โห สุดท้ายเสร็จไซโคนครับ ยังไง ดี พี เอส เขาสูงกว่า คือพยายามจะเข้าไป deep มากเลย สุดท้ายก็ TY ก็ set อ่า set expand base สองได้ จากลูกเกมเมื่อสักครู่นี้ ใครได้ใครเสียอะไรครับ ก็คือทำให้ timing ของ TY เสียไปนิดนึง แต่ Dark ก็จ่ายด้วย Army ค่อนข้างเยอะ เจ็บเหมือนกัน คนบุกก็เจ็บ คนรับก็เจ็บ แต่ข้อดีก็คือคนรับเขาได้พื้นที่ เขาเรียกว่าควรควรที่จะได้อะฝ่ายบุกมันจะชนะตรงที่ว่า TY มันไม่ได้พื้นที่ตรงนั้นครับ เพราะว่าจ่าย Army โอ้โหวิ่งเข้าไปเจอ siege tank โบกครับหน้ายู่เลย โอเคไม่เป็นไร เอามาเอาไซโคนแล้วกัน แล้วไซโคนเสร็จแล้วสองคันนี้หรือเปล่า ยังไง Marine ต้องมารับ Marine ต้องมารับไซโคนกลับบ้านครับ ตามไซโคนกลับบ้าน แต่อีกกลับไปได้คันเดียวอีกคันนึงตกรถไป ประเด็นคือต่อจากนี้ ก็น่าจะเป็น Roach นั่นแหละ แต่ TY จะไปถึงไหม เออ ไอ้ timing เขาเรียกว่า power spike ของ Marine ตอน เจ็ด นาที มันจะมี Stim Pack Combat Shield แล้วก็ปืนตีบวกหนึ่ง แต่ตอนนี้ผมว่าปืนตีบวกหนึ่งอาจจะ delay ไปนิดนึง เพราะว่ามัน อุ้ยไม่ไม่ delay ไม่ delay เลย เข้า production line ทั้งสาม tech แล้ว อ่ะ ทีนี้ Dark ครับ นรกกำลังจะมาเยือน เพราะว่าทางฝั่ง TY ไม่ได้จ่าย Marine เยอะเหมือนเกมแรก นี่เขามี Marine แบบมาเรื่อยๆ ตั้งแต่ผัดแรกเลย ยันผัดล่าสุด สร้างมาเรื่อยๆ จะเป็นการฟาร์มรอโดนหรือฟาร์มรอจบครับ ก็ต้องมารอดูฮะสำหรับ Dark คือถ้าถ้าไม่มองชื่อผู้เล่น แล้วเห็นเป็น matchup Zerg เจอเธอ ตอนนี้คือฟาร์มรอโดนแล้ว Zerg อะฟาร์มรอโดนแล้ว อ่ะแต่เราเข้าใจเพื่อนๆบอกเฮ้ย Dark นะพี่ มาเดี๋ยวมาดูว่าจะรอโดนไหมเปิดบังเกอร์ เออขออภัยครับ เปิด barrack เพิ่มนะ ตอนนี้สอง Medivac มาแล้ว ตัวที่โกงที่สุด <laughs> คือถ้าจะ nerf buff อะไรอ่ะ ผมมองไม่ออก Marine มันไม่ใช่ไม่ใช่ปัญหาครับ ไอ้ปัญหาคือไอ้ตัวข้างบน อ่ะ ให้มันฮิวใกล้กว่านี้ไหม ให้มันเล่นยากขึ้นหน่อยหนึ่งไฮเดลง Hydralisk จะได้แบบเข้าถึงได้ง่ายขึ้นหรือเปล่าไม่รู้ เออ แต่ตอนนี้ทีมงานเขาคงปวดหัวอยู่แหละ เออ เพราะว่าอะไรนะ เดียโบ patch ล่าสุด โอ้โห มีแต่คนชื่นชม <laughs> ชื่นชมหรือชอกช้ำก็ไม่รู้ อะไรเก่ง nerf เออ basic อยู่แล้ว เอาละครับ Dark เข้ามา two way ตรงนี้ ซ้าย Roach แน่นๆ ขวา Ravager แน่นๆ แล้ว Roach ก็พยายามดึง fight นะ เล่น kite ด้วยครับ โอ้พยายามแล้วโฟกัส Siege Tank ได้มาหนึ่งคัน แต่ตรงนี้เจอแล้วพลัง Marine พลัง Marine Stimpak มันมาไง กดแล้วมันดีด กดแล้วมันดีด โอเค ทางฝั่ง TY กันเอาไว้ได้ครับ เสีย Siege ไปก็จริง แต่สุดท้ายยังไม่เสีย position นะ ไม่เสีย defense line ไป แล้วก็มา set play กันใหม่ตรงนี้ครับ Dark ยังไงตั้งแผงนะหน้ากระดานมาสวยๆเลย แล้วก็ดังนะเคลียร์ supply ไปก่อนบางทาง แล้วก็เคลียร์บังเกอร์ไป ค่อยๆเล่นครับ ค่อยๆเคลียร์ objective ไปทีละอย่างทีละอย่างไม่ได้ผลีผลาม A move นะ ค่อยๆไป ทางฝั่ง TY ครับ ก็กด Stim Pack พักกด Stim Pack พักเล่นตามจังหวะ Stim Pack ครับ แต่ตรงนี้ฮะยังไงฮะดังฮะดังโซนเอาไว้นะ สุดท้ายเสียแก๊สไป ส่วน Marine กด Stim Pack มาก็พยายามรีด damage อยู่ครับ Dark ก็ออกมา reset ครับ ก็เล่นตามจังหวะ Stim Pack เหมือนกัน แล้วจังหวะนี้ขึ้น high ground มาดังขอวัด damage หน่อยไหนใครมันจะอยู่ใครมันจะไปสุดท้ายครับทางฝั่ง TY ขึ้น Medivac ไปก่อน แล้วก็ drop ลงมาใหม่ และระหว่างนี้ช่วงซื้อเวลาครับ ทางฝั่ง TY ครับกำลังจะส่งสอง Liberator ไป harass ก็ต้องดึงความสนใจของ โอ้โห แล้วบินผ่านฝูง Overlord แบบนี้ยิง Overlord ก่อนไหมพี่ ไม่ครับ เพราะ damage มันเบาเกินนะ มาน้อยฮะเวลา Liberator มันจะยิง air unit แรงๆมันมันเป็นการยิงแบบ อาร์ เอ็น จี อะ damage มันกระจายเขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ใช่ อาร์ เอ็น จี มันแบบเป็น damage แบบกลุ่ม เออ แต่มันเบา เพราะฉะนั้นถ้ามาเยอะๆมันจะคุ้ม ถ้ามาลำสองลำอย่างเงี้ยยิงยิงเหนื่อยครับ เล่นกับ Air Unit แต่จังหวะนี้ Dark โถมกันเข้ามาอีกรอบหนึ่งครับ แล้วโถมมาซ้ายขวาเลยโฟกัส Siege Tank ก่อนเพราะ damage หนักสุดครับ Siege Tank ระเบิดไปเหลือ Marine เคลียร์ Marine หมดกลายเป็นว่า Marine เหลือเพียงแค่ แปด ตัวเท่านั้น run by เข้ามาถึง mineral line แล้วเคลียร์แก๊สก่อนเหมือนเดิมครับ ทางฝั่ง TY ก็เลยต้องยก command center ออกไป ตรงนี้ เอ็ม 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 มาซัดกัน ling Roach ลา ling Roach ลาจังหวะนี้ ling โอ้โหนี่มัน ling หรือกระดาษเปียกครับละลายอย่างไวเลย เอาละปัญหาเริ่มเห็นปัญหาเริ่มเห็น เราต้องทำยังไงครับ Infest set play ให้ Roach มันได้ยิง เพราะว่าไอ้จังหวะที่ Roach มันจะสู้ไม่ได้คือจังหวะที่ Marine มัน kite ออก kite ออก kite ออกนะมันน่าปวดหัว แต่ไม่เป็นไรครับ Dark เก็บ objective ใหญ่ไปได้ครับ ก็คือ Command Center แล้วก็มาเหมือนเดิม ling roach ลาครับ ling roach ลายังไงครับ TY จะยื้อไปได้อีกนานแค่ไหนครับ นี่ใช้คำว่ายื้อนะ เพราะ Dark เขาใส่สุดเลยฮะ ใส่สุดจริงๆครับ <laughs> แล้วเปิด hatch กลาง map ด้วยครับกะว่าแบบม็อบกันใกล้ๆเนี่ย สุดท้ายต้องเอา เอส ซี วี มา all in ครับ all in ฮะ แล้วก็ยืนขึ้นมาจังหวะนี้ Dark ก็บอกก็มาดีครับ snap call อย่างไว เดี๋ยวนี่มี drop มี drop โอ้โห มี drop ว่ะ มี drop สวนเหมือนกันด้วย เอ็ม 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 ครับ แล้วพลังมันก็แรงเหมือนกันฮะ เรา Dark แล้วมาติด มาติดตรง มาติดตรง ramp มาติดตรง ramp ยังไงครับ Queen จ่ายเยอะเหมือนกัน จ่ายเยอะเหมือนกัน Roach ก็พยายามจะเข้าไป สุดท้ายต้องไล่ฮะ ไล่ขึ้น Medivac ไปให้ได้ แล้วหน้าบ้านก็บุกเข้าได้ไม่สุดเหมือนกัน แต่ทางฝ่าย TY ดูจากตัวเลขก็น่าจะเจ็บกว่าครับ ทางฝั่ง Dark จ่าย worker ไป สิบหก แล้ว แล้วก็ส่ง ling roach มานะ สุดท้ายเสีย hive ไปป่ะ เสีย hive ไปครับ เพราะว่าไปเจอ drop กว่าจะจับกล้องมา Dark ก็ฐาน tech ฐานอะไรก็ระเบิดไปเยอะเหมือนกัน เฮ้ยเอาอ่ะ เขาเอาอ่ะ เขาสู้ เขาสู้ เออ เขาไม่ยอมหมอบง่ายๆครับ TY พลัง พลัง drop เอ็ม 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 โคตรแรง ดูดิ drop แป๊บเดียวปุ๊บ Dark ฐานหายเลย แล้วก็ต้องมาเปิดฐาน tech ใหม่ เปิดม็อบ unit ใหม่ครับ ยังจบไม่ลงครับ Dark จังหวะนี้ แล้วพอเล่น comp เนี่ย ก็คือโฟกัส Medivac ได้บ้างก็คือการ dunk อะครับ มันเป็นการกดดันให้ Medivac หยุด heal เออมันทำให้การจังหวะการ heal อาจจะเสียจังหวะบ้างเล็กน้อยนะ เล็กน้อย แล้วก็ได้ โอ้ได้ objective ใหญ่ไปครับ เท่ากับว่าตอนนี้ TY เหลือแค่ base เดียว แต่ก็ drop สู้ คนมัน drop สู้ยังไงเอ่ย Dark ต้องกลับไปกันนะดิ เออ เสียจังหวะเกมบุก แต่ถ้าได้ army comp นี้ไปก็แทบแปลว่า จี จี call ได้เหมือนกันนะ ตอนนี้ army ก็คือเป็น double ครับ double supply กันนะ โดยประมาณนะ ร้อยยี่สิบ เจ็ดสิบ ก็ยิงไคยิงไคหลังชนกำแพงขึ้น Medivac ครับ ตามหลักสูตร เอ็ม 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 หนึ่งศูนย์หนึ่ง แล้วก็จังหวะนี้รีด damage ใส่ครับ กลาง map กลาง map ครับ โอ้โห นี่คือปัญหาของ Zerg ครับ รวมกันเราอยู่ฮะ แยกหมู่ตายตายมันหมด ไปต้องไปเป็นหมู่คณะครับ เพราะไปเป็นหมู่คณะปุ๊บ TY ครับ ใช้ความสามารถของเธอฮะ ก็คือ split group ฟินฟินกันไป อ้าว แล้วหลุดไมโครโดน dunk ครับ Medivac ระเบิดไปหนึ่งครับผม แต่ตรงนี้พยายามรีด damage สู้ มันจะถึกอะไรกันขนาดนั้นวะนะ โอ้โห พลัง Medivac จริงๆ แต่ตรงนี้ไม่มี Medivac คุ้มหัวก็ระเบิดไป แล้วสุดท้าย Dark ต้องใช้เยอะกว่านี้ ประเด็นคือต้องใช้เยอะกว่านี้ครับ หรือว่าจะเล่น Viper แต่ไม่เป็นไรครับ Dark บอกไม่เป็นไร เติมเรื่อยๆ เอาดิ อ่า เติมเติม Medivac heal ได้ เราก็สร้างใหม่ได้ จังหวะนี้ ซัดกันไปซัดกันมาครับ TY เริ่มเจ็บหนักครับ เพราะ Dark เขาเติมไวครับ โอ้โห ความเป็น Zerg กับความเป็น Terran สู้กันอยู่ฮะ สุดท้ายความเป็น Terran ไม่ไหวแล้วครับ มี Medivac แต่ Medivac มันยิงไม่ได้ครับ ไอตัวข้างล่างเติมไม่ทันครับ Dark ก็ปิด TY ไป สองต่อศูนย์ ครับ ไปรอใน winner match ครับ